ก็1,100แล้ว พยายามแสนไปลงอีกแล้วก็ ล่างแล้วก็ที่
นั่นนะตัดปุ๊บตั้งแต่เบิ้ง นั่นละ
น้ำเชี่ย น้ำเอวหนุ่ม
3 บาทกับ2 บาท 50ครับ
ดีกว่าทุกปีเหรอ
ดีกว่าทุกปีครับ
อือฮึอันนี้กำลังล้างเลยยังไม่ได้ตากใช่ไหมอ่ะ
ยังครับยังไม่ได้มัดยังไม่ได้ แต่เราตอนนี้กำลัง ทำให้ตากแห้งก่อนถึงจะมัดแล้วก็เถ้าแก่มาเอาพรุ่งนี้
อืม เรา ตัดกัน เยอะไหมนะวันเนี้ย
วันนี้ก็ตัดกัน2 คนครับ
อืม
2 คนตายาย
ประมาณสักกี่ลำแล้วเนี่ยถึงพันลำไหม
วันนี้ถึงครับ 1,500 ถึง 2,000 1,500 ถึง 2,000
อืมรายได้ถัวเฉลี่ยนี่เดือนหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ละตา
เดือนนี้ก็ตกประมาณ 4-5 หมื่นได้ครับ
อืม
4-5 หมื่นได้
อืมประมาณกี่ไร่นะของคุณตา
ของผมประมาณ10 ไร่ครับ
10 ไร่นะ
ครับผม แต่ยังเอาไม่หมด
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังตัดอยู่
ครับ